สวัสดีครับวันนี้เราพบกับช่องตั้มบ้านๆครับผม วันนี้เราจะพามาชมกาแฟนมเหนียวกันครับผมเชิญรับชมกันได้นะครับ
ใส่กาแฟไปสองช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเติมน้ำนะคะ ใส่น้ำไปประมาณ เศษส่วนของแก้วค่ะ เพราะว่าเราจะชงแค่ 22 ออนซ์นะคะ 1 แก้ว 22 ออนซ์ แล้วก็ใส่เทนมไป ประมาณ2ช้อนชาค่ะ เพราะว่ากาแฟเราจะมีนมเหนียว กาแฟนมเหนียวเรามันจะหวานอยู่แล้ว แล้วก็ทำการ เอานมเหนียวนี่ราดข้างๆแก้วให้ทั่วเลยนะคะ จะเสียงจะดังหน่อยนะคะ เพราะร้านเราอยู่ใกล้ถนนค่ะ ราดให้ทั่วเลยนะคะ ให้ทั่วแก้วเลยค่ะ พอราดกาแฟนมเหนียวทั่วแก้วแล้วก็ ทำการใส่น้ำแข็งได้ค่ะ น้ำแข็งอัดให้เต็มเลยนะคะ เพราะเวลา ใส่นมเหนียวจะได้น่ากินค่ะ เพราะน้ำแข็งใส่เต็มแล้วนะคะ แล้วก็ เอากาแฟที่เราชงไว้ค่ะ ชงไว้เทใส่นะคะ เทใส่ไม่ต้องให้ล้นนะคะ เพราะถ้าเราเผื่อใส่นมเหนียวอีก เทใส่ให้เกือบเกือบเต็มแต่ไม่ต้องเต็มนะคะ เพิ่มน้ำแข็งไปนิดนึงเพราะเราใส่นมแล้วมันจะไม่น่ากิน นี้เราก็ตักนมเหนียวเลยค่ะ ตักนมเหนียวราด ด้านบนนะคะ เราตักนมเหนียว ราดด้านบนให้ทั่วนะคะ แล้วก็ เติมด้วยนมสดเลยค่ะ เพื่อความมัน แล้วฝาแก้วนะคะ เราจะฟ้านด้านบนให้เป็นรูนะคะ กว้างขึ้นหน่อย เพราะว่าเราต้องใช้ช้อนตักค่ะ ช้อนตักกินด้วย แล้วก็หนูเนี่ยเราทำการปิดฝาเลยค่ะ ใส่หลอดเลยค่ะ ใส่หลอด ใส่ช้อนค่ะ แล้วก็เพิ่มสีสันอีกนิดหน่อย รสชาติไม่อร่อยเติมนมสดเข้าไปค่ะ เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ เมื่อตักด้านบนก็เหมือนเราจะได้กินน้ำแข็งใส เมื่อดูดน้ำไปข้างล่างเหมือนเราได้กินกาแฟเย็น หน้าตาน่าทานไหมคะ มันก็เหมือนเราจะได้กินน้ำแข็งใส เมื่อดูดน้ำไปข้างล่างเหมือนเราได้กินกาแฟเย็น หน้าตาน่าทานไหมคะ กาแฟ นมเหนียวค่ะ